ดีน้องพิมพ์เจอกันแบบบังเอิญ บ่ได้นัดมันมาก่อนเนาะ
สบายดี
สบายดีป้าสมาตุยเถอะ จักกิโลน้ำหนักขึ้นบัดนี้
44เลย
มาแต่โรงหมอเป็นจักกิโล
6
6 กิโล
ขึ้น6 กิโล
ป้า ดบ่ได้นัดหมายกันซ้ำ
เฮายังขับเบิดรู้สึกว่า
ตุยขึ้นเนาะ
ปวดเบิดได้แขนเพราะว่าอิหยังกล้ามเนื้อเฮามันเบ่งโตนะเอ้ย ปวด แขน
หน้าตาผ่องใสคือเป็นคนละคนเลยบาดเป็นสาวขึ้นใหม่ป้าพี่น้อง FC เอ ซอกึมก็ตื่นตกใจคือกันเนาะแบบว่าอันหน้าตาเพิ่นเปลี่ยนไปเนาะ
เจอกันแบบบ่ได้นัดหมาย
แม่นที่จริงซอกึมมันมาส่งพี่น้อง เพิ่นอันคนในบ้านแหละเขาหาว่าไปส่งแน่เขาห้องหมออันเพิ่นบ่สำบายเนาะ
อ๋อ
ก็เลยว่าอ่ะไปก็ไปอีตนคนป่วยสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นก็เหมารถมาใส่ซื้อน้ำมันใส่ให้แล้วก็เลยมาส่งเพิ่นก็เลยก็ยังว่าสิเมื่อ ตัวเองก็บ่ค่อยสบายปานใดดอกก็มาส่งเพิ่นแบบเซาไล่แชทหากินเอื้อยอยู่ไสเพิ่นว่า เอาอยู่ไสเขาก็อยู่หมก
คุยกับแม่ได้แม่มานั่งถาซับกึมอ้าวแซ่หาเอื้อยลูกเอื้อยอยู่ไส
กินเนี่ยข่อยไปอันซื้อเครื่องให้ยายสอนหากนมานี่มานั่งกับพี่จีน่านี่ ว้าตุ้ยขึ้นเนาะเป็นคนละคนเลยบาดนี่ พูดพี่น้องไอ้หน้าเพิ่นเบ่งเบ่งเบ่งผู้ แก้เป็นแก้มไปเห็นบ่อื่นเขาบ่ได้จื้อเจ้าใด กินข้าวแซ่บนอนหลับเลย
แม่
พอดีหมอนัดมื้ออื่นบ่
หมอนัดมื้ออื่น แม่โทรศัพท์
พอดีครบเดือนหนึ่งแล้วบ่ตะขาเฮามาหาหมอนี่
ครบเดือนหนึ่ง
ไวเนาะ ไวอีหลีพี่น้องเอ้ยครบเดือนหนึ่งเลย อัน พามี
โอ้
แชทบอกเพิ่น
ชาวไร่แซ่บ
ผู้มาจีน่ากะกวดแยงมุมผู้เป็นสัตว์เพิ่นดุเนาะ
อันใด
ดุอหลีเหรอ
บ่อันว่าสิเฮ็ดหรือแต่มันลืม หมายถึงว่าตัวเองน่ะลืมเอง
ชวนเพิ่นมาอยู่ป้าพามีกะ
เพิ่นได้
เพิ่นก็บ่ว่าง มีแต่งาน
เพิ่นไปร้องเพลงเด้
งานเพิ่นหลายได้เพิ่นรับผิดหลายช่วงนี้นะ
ช่วงนี้งานเขาเนาะเพิ่นก็ได้
ตัวเองก็ บ่ได้อันว่าสิลงไปเล่นนำสาวพิมพ์สาวไลกับ
งานหลาย
น้องอนันดาก็บ่ได้ไปเพราะว่าอันช่วงนี้ก็บ่มีรถในขายรถก็ขี่รถน้าสาวมารถน้อย
อ๋อ เห็นแต่แม่เพิ่นว่าขายรถ
บ่มีรถขี่เดะ ก็ว่าสิเอาคันใหม่ยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่เพราะว่าถ้าเขาเปิดศูนย์เปิดโชว์รูม
อ๋อ
ยังบ่ได้เบิ่งซ้ำ
พาออกเด้อจักหน่อยผูกแขนน้องบ่มีรถลงเด้
มื้อใดผูกแขน
บ่ได้เด้ กลับเมื่อนี่แหละสิให้แม่หามื้อ
ก็ฟ้าวหาเพราะว่าเจ้าแข็งแรงขึ้นเลยเนาะ
จังว่า
ถ้าสมมุติว่าไปอยู่วัดอยู่วาผู้เดียวก็อยู่ได้แม่นบ่บัดนี้
อยู่ได้แข็งแรงซักผ้าได้ละ
บ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังแล้วเนาะ
เพราะว่าอยู่เฮือนก็ลองเบิ่งนะซักผ้าแต่ละมื้อคือกันแบบเฮียนไปเรื่อยๆหัดไปเรื่อยๆคล้ายๆว่าคือเฮาออกกำลังกายหั้นแหละ
แม่น แต่ว่าเป็นแบบเมื่อยคือตะกี้ก็เซาแล้วแม่นบ่เจ้า
เช้าแล้ว
ว่าได้กินข้าวกินน้ำได้ปกติเด้เนาะ
ตะกี้น่ะเมื่อย ຄິດວ່າເຈົ້າຂອງແບບຊິຊ່ອຍເຫຼືອເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ນະເອື້ອຍ.
ແບບມັນຍັງບໍ່ໄດ້ແຮງເນາະ.
ແມ່ນ. ບັດນີ້ຮູ້ສຶກວ່າ ເຂົາເຈົ້າຖາມ ໂອ້ ປີໜ້າເດືອນ 6 ນີ້ເຕະກ້າໄດ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າວ່າ ໄດ້ແຫຼະ. ເຕັມຮ້ອຍບໍ່ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ເຕັມຮ້ອຍໄດ້ ແຂງແຮງນີ້ເຕັມຮ້ອຍ.
ມື້ຄືນນີ້ອັນກັບພີ່ອັນນະແຊັດມາຫາຂ້ອຍຢູ່ມື້ວານນີ້ ພີ່ອັນ ຄຸນພີ່ໃຈດີທີ່ເຄີຍອັນຝາກເງິນມາຊ່ອຍເຈົ້າ ລາວເປັນໄງນ້ອງອະນັນດາ ບໍ່ໄດ້ລົງໄປຫາເພິ່ນເນາະ ບໍ່ວ່າບໍ່ໄດ້ລົງໄປ ແລ້ວກະເພິ່ນກໍຖາມເລື່ອງເງິນຄ່າໂຮງບານເດືອນນີ້ ສາວໄລລະໂອນໄປແລ້ວ.
ຍັງ ກັບເມືອພຸ້ນແຫຼະ. ກັບເມືອຈັ່ງຊິໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນຢູ່ບ້ານທີ່ໂອນໃຫ້ ຈັ່ງໃດແຫຼະ.
ເອື້ອຍເພິ່ນຖາມມາ ກໍເລີຍວ່າເພິ່ນໜ້າຊິໄດ້ຢູ່ມັ້ງຄ່າໂຮງບານ ຕົວເອງກໍເວົ້າໃຫ້ເພິ່ນຟັງຢູ່.
ຊິໄດ້ຢູ່ດອກ. ກໍຟັງເບິ່ງກັບເມືອ.
ໂດຍ ຕຸ້ຍແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຸ້ຍໄວອີ່ຫຼີເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ອັນ FC ບໍ່ໄດ້ໂທມາຫຼິ້ນນຳບໍ່?
ກໍເພິ່ນແຊັດມາດູ ຈັກໃຜແດ່ ເຮົາກໍຈຳບໍ່ໄດ້.
ຫຼາຍຄົນຢູ່ບໍ່ເລີຍ?
ຫຼາຍຢູ່ ມື້ນີ້ກໍແຊັດມາສອງສາມຄົນ.
ເອີ
ກໍບອກເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ໄປຫາໝໍຢູ່ມຸກວ່າ. ເພິ່ນກໍວ່າດູແລສຸຂະພາບເຈົ້າຂອງແດ່ເດີ ກິນຫຍັງກໍໃຫ້ຄະລຳແດ່ເພິ່ນວ່າ.
ເຈົ້າ ສ່ວນເຈົ້າກິນປົກກະຕິບໍ່?
ກິນປົກກະຕິ ແຕ່ກໍຄະລຳພວກຂອງໝັກຂອງດອງຫັ້ນແຫຼະ ໜໍ່ໄມ້ ຊີ້ນງົວຈັ່ງຊີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ພວກຂອງແຂງໆ ຕຳບັກຫອກບັກຫຸ່ງກໍບໍ່ໄດ້ກິນ. ເຂົ້າປຸ້ນຈັ່ງຊີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ພີ່ຈີນ່າກິນໝາກສົມມອງດ້ວຍ.
ໃນຂອງດີຕົວນະ.
ໂອ້ຍ
ປ່ຽວປາກ ປ່ຽວປາກ.
ກິນໝາກຫຍັງກໍພີ່ຈີນ່ານີ້?
ໝາກສົມມອງ ໝາກອີ່ຫຍັງກໍ ເອີ ມະຂາມປ້ອມ.
ມະຂາມປ້ອມ. ເພີ່ມວິຕາມິນຊີ.
ໂອ້ຍ ຝຸ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປ່ຽວປາກນີ້ ເຮັດໃຫ້ເຈົ້າປ່ຽວປາກນຳ.
ອ່າງ ອ່າງ ອ່າງ
ນ້ຳລາຍໄຫຼຍ້ອນ.
ຢູ່ໄດ້ນອນໝາກສົມ.
ອ່າງ FC ພຸ້ນ ໂອ້ຍ ພຸ້ນ ເອົາເຂົ້າໄປພຸ້ນ.
ບໍ່ວ່າແຕ່ FC ເຮົາຜູ້ນັ່ງນຳກັນນີ້ກໍນ້ຳລາຍໄຫຼ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນໝາກ ຈະເປັນຈັ່ງໃດ?
ມັນຜາດໆ
ມັນຈະອະລ່ອຍ
ມັນຫວານ ກິນນ້ຳຫວານໆເດ້. ນີ້ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ສະບາຍດີ. ມານັ່ງໃກ້ໆນ້ອງສາວນີ້ດູນີ້ ຍາພີ່ ຊິສຳພາດ ບໍ່ເຫັນກັນເນາະ ເຫັນກັນໂດຍບັງເອີນ. ເພິ່ນມາກອດພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ປ້າ
ຄິດຮອດ ຄິດຮອດ. ນັ່ງ ນັ່ງ ນັ່ງ.
ປາໂທ ຄືຊິນັ່ງສູງ
ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ເອີ ແລ້ວລະກ່ຽວເຂົ້ານະ?
ຍັງ.
ຍັງຈັກໄຮ່?
ໂອ້ ຍັງຫຼາຍ.
ມື້ນີ້ພາເອື້ອຍ ພາເອື້ອຍໜີກ່ຽວເຂົ້າ. ໃຫ້ພໍ່ມາສົ່ງແຕ່ເຊົ້າ.
ແປັບໜຶ່ງເດີ.
ມື້ອື່ນແປວ່າໄປອັນເຂົ້າຫາໝໍແຕ່ເຊົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ມີແຕ່ວ່າອັນກັບໄປກະໂອນໄປໃຫ້ເພິ່ນ ບໍ່ໃຫ້ຂາດແຕ່ລະເດືອນແຫຼະ ຄ່ານັ້ນກະ ເພິ່ນກະເວົ້າຢູ່ວ່າ
ເຮົາກໍຊິພະຍາຍາມໃຫ້ໄດ້ຊຸເດືອນຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນ ເຮົາກໍຢາກແລ້ວຄືກັນ.
ແມ່ນ ອັນຕົວເອງກໍເວົ້າຢູ່
ຖ້າບໍ່ໄດ້ໄວກໍຊິໄດ້ຊ້າ ຫາກເດືອນນະຊິໄດ້ຢູ່ ແຕ່ລະເດືອນກໍຊິໄດ້ໃຫ້ໄດ້ຊຸເດືອນຫັ້ນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງມາແຕ່ອາເມລິກາຖາມວ່າ ອັນຖາມຂ້ອຍເປັນຈັ່ງໃດສາວລາວ ອັນເຊົາແລ້ວບໍ່ ນາງພິມນະ ວ່າເຊົາແລ້ວວ່າ ເພິ່ນເຄີຍຊ່ອຍມາ ອັນຕອນເຮົາໄປຂອນແກ່ນນະນະ. ກໍເລີຍວ່າ ເອົາ ບັດເລື່ອງໜີ້ສິນເດ້ ກໍວ່າເວົ້າຢູ່ ເພິ່ນໃຫ້ຜ່ອນເດືອນລະ 2,000 ບາດວ່າ ໂອ້ ເພິ່ນກໍດີແລ້ວສາວນັ້ນນະ ກະອັນລາວກໍຊິອັນຜ່ອນຢູ່ຕິເນາະ ເພິ່ນຖາມ ຜ່ອນຢູ່ ເພິ່ນກໍ ຄັນວ່ານາງພິມເພິ່ນເຊົາ ເພິ່ນບວດ ແລ້ວສົມມຸດເພິ່ນແຂງແຮງ ເພິ່ນກໍຊິໄປທຳງານເມືອງໄທພຸ້ນແຫຼະວ່າ
ໂດຍ
ໃຊ້ໜີ້ເພິ່ນ ຕົວເອງກໍເວົ້າເພິ່ນຟັງ.
ແມ່ນ ກໍຊ່ອຍກັນແຫຼະ ຄັນໄດ້ຫຼາຍກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນຫຼາຍຢູ່ ເຮົາກໍຢາກວິດຫັ້ນນະ ເປັນໜີ້ ເປັນສິນເນາະ ໄປ <laughs> ຢາກເປັນ
ແມ່ນ ແມ່ນ ພະອາຈານໂທມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່?
ຈັກເດ້ ໂທກໍໂທຫາສາວໄລຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຂອງເຮົາບໍ່ມີເພຈເພິ່ນເດ້ ມີແຕ່ ເພຈເອື້ອຍສາລາແຫຼະ
ຄິດຮອດ ເຄີຍໄປຂອນແກ່ນ ເຄີຍໄປອີ່ສັງ ກໍເຫັນແລ້ວກໍຄິດຮອດໝ່ອງເຄີຍຢູ່ ມື້ນະ.
ຈັ່ງ ວ່າຄຸຍກັນກັບເອື້ອຍວ່າວັນທີ 28 ນີ້ໝໍນັດເດ້ ໄປເຊັກຄືນຫັ້ນນະເອື້ອຍ ເອື້ອຍລະວ່າຄືຊິມີເງິນ ບໍ່ ມີກໍ ຫາເອົາ ເພິ່ນຊິໄປເອັກຊະເຣ ຕວດຄືນຫັ້ນແຫຼະ
ເຊັກ ຫຍັງ? ບໍ່ໄປ ບໍ່ໄປ ກໍໄດ້ ບໍ່ມີເງິນ ເຮົາກໍ ບໍ່ໄປກໍໄດ້ ເພາະຖ້າວ່າ ຄັບ
ເຮົາ ก็อยาก ຮູ້ ຫັ້ນເດ້ ຈັ່ງ ว่าแล้วคุยกันว่า
ເພາະວ່າຄັນຖ້າວ່າຢາກຮູ້ແລ້ວເຮົາຕ້ອງມີເງິນ ຖ້າວ່າ ເຮົາອັນບໍ່ມີເງິນກໍແປວ່າບໍ່ໄປດີກວ່າ ເພາະວ່າເຮົາກໍແຂງແຮງຢູ່ແລ້ວ ຮ່າງກາຍເຮົາຮູ້ໂຕເຮົາຢູ່ນຳພິຈາລະນາເນາະ.
จังว่า แม่น จังว่าอัน คันตรวจคืนนี่เพิ่นสิรู้เด้ว่า ยานี่เราสิได้กินตลอดหรือว่าสิหยุดหั้นนะเอื้อย มันก็สิมีตัวนี้นำหั้นเด้ คันเราไปตรวจเราก็สิรู้กินตลอดชีวิตบ่หรือว่าหยุด มันก็สิอยู่ในหั้น
ໝໍນັດເຈົ້າເຫິງປານໃດ? ນັດໃນໃບບິນ ຫຼືເພິ່ນໂທມາ ຫຼືແຊັດມາ?
นัดในใบนัดแหละวันที่28
ເຈົ້າບໍ່ຖາມເພິ່ນບໍ່ວ່າບໍ່ໄປບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ได้
ໝໍບອກບໍ່ໄປກໍໄດ້
เพิ่นก็บอกอยู่ตั้งแต่เราสิออกนะ
ເພາະວ່າຄັນໄປນີ້ຂໍເຊັກຄືນມັນຕ້ອງໃຊ້ ເງິນຢູ່ແລ້ວ
มันก็ต้องใช้เงินหลาย
ເພາະວ່າຢູ່ອັນຂອນແກ່ນນີ້ມັນ ຂອນແກ່ນ ສີນະຄະລິນນີ້ມັນເປັນກຶ່ງເອກະຊະ ເອີຍ ກຶ່ງລັດກຶ່ງເອກະຊົນ ທີ່ຂ້ອຍຖາມເຂົາມາ ລາຄາໃຊ້ຈ່າຍຄ່ອນຂ້າງອີ່ຫຍັງກໍຊິແພງ
แพงเนาะ
ມັນບໍ່ຄືລັດໂດຍຕົງ.
ก็คืออันอาจารย์หมอนะเพิ่นหากบ่ได้ออก ออกผู้ผ่าตัดน่ะเด้ หมออันหมอลาวหมออันผ่าลำไส้นะ หมออีหยังก็ศัลยกรรม <laughs> เพิ่นออกมาให้เพิ่นว่าคันอยากมาก็มาเพิ่นว่าออกให้แล้วหั่นเด้ เทื่ออยากไปบัดบ่มีใบนัดมันสิยากเพิ่นว่า
ຂ້ອຍກໍຖາມເຂົາເຈົ້າມື້ນັ້ນວ່າເພິ່ນວ່າແລ້ວແຕ່ເຮົາຢາກມາກໍມາ ຄັນໄຄແນ່ກໍບໍ່ມາກໍໄດ້ ເພິ່ນກໍເວົ້າ ມື້ນະ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นแล้ว
ທີ່ຂ້ອຍຖາມເພິ່ນມື້ນັ້ນໃນອັນມື້ຊິອອກນະ.
หมอเพิ่นก็บอกอยู่อ้าว
ໂອ້
หมอเพิ่นก็บอกว่าคันอยากมาก็มาเพิ่นว่าบ่อยากมาแล้วก็อย่าแต่สิออกให้ คือ อาจารย์อีหยังแหละน้องก็ลืม ที่เพิ่นอันรักษาน้องนะ เพิ่นก็บ่ได้ออกให้อัน
ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນນັດເບິ່ງແຜຊື່ໆບໍ່ ເຊັກຊື່ໆ ແຕ່ຄວາມ ໝາຍວ່າຖ້າ
บ่เช็คคืนเพิ่นว่า เฮาผ่าตัดนี่เพิ่นต้องเช็คคืนอยู่แล้ว ว่ามันเป็นจั่งใดหั้น
ເພາະວ່າຢາສະລາຍລິ້ມເລືອດນີ້ມັນຈະຕ້ອງກິນໄປຕະຫຼອດຢູ່ແລ້ວ ທີ່ຂ້ອຍຖາມໝໍຢູ່ໃນໂຮງບານຫຼວງນະ ເພາະວ່າມັນຊິຢຸດບໍ່ໄດ້ ເພາະຖ້າຢຸດ
อันนี้ ไอแมนยาสลายลิ่มเลือดนะ คนที่เป็นโรคลิ่มเลือดนะต้องกินตลอดชีวิต
ເພາະວ່າຂ້ອຍຖາມອັນພະຍາບານໂທມາຫາຂ້ອຍ ພະຍາບານທີ່ລາວເອົາເຈົ້າອອກຈາກໂຮງໝໍມື້ນັ້ນຢູ່ຂອນແກ່ນ ລາວວ່າ ຄືເຈົ້າຕ້ອງຕວດເລືອດ ແລະກິນຢາທຸກເດືອນ ບໍ່ກ່ຽວວ່າ
แม่นๆ
ອັນຖ້າເຈົ້າໄປຫາໝໍຢູ່ສີນະຄະລິນນະ ຄືເຂົາຊິຕວດເຈົ້າຊື່ໆວ່າແຜເຈົ້າທາງໃນມັນດີເບິດແລ້ວບໍ່
มันต้องใช้เงินหลายเราก็บ่มีเงินแต่ว่าคุยปรึกษากับสาวไลหั้นแหละก็บ่มีเงินก็ว่าจั่ง
ແຕ່ ຖ້າສົມມຸດ
มันเป็นอย่างนี้จ้ะ
ຂ້ອຍຊິ
ถามเขาว่าการเรียกมาตรวจนะก็คือเหมือนฟันเราแหละ
ແມ່ນ
คือตรวจแหละ ตรวจซื่อๆแต่ไม่ได้จ่ายหรือจ่ายนิดหน่อย
อืม
เพราะว่าเขาต้อง เขาอาจจะเช็คร่างกายให้ฟรีก็ได้ เช็คแบบ
บ่พี่ได้เสียอยู่หั้นนำเกะกว่านะบ่ได้ฟรี
อาจจะหน่อย
แม่นแต่ว่าคือถามว่าถ้าไปน่ะ
ต้องใช้เงินหลาย
ใช้เงินแต่ว่าคันเราบ่ไปก็ได้มันบ่ได้แม่นมัน
แม่นแต่ว่ามันก็เป็น
แม่น
ถ้าไปกับเบิร์ดอยู่แล้วไปหลบไปหลบมา
แม่น
แม่นเบิดอยู่แล้ว10,000กว่าบาทถ้าหรือว่าค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่
เด้
ข้อยแนะนำเจ้า ถ้าจะมาตรวจอยู่มุก ปกติเบิดบ่ไปก็อย่าเพราะว่ามันเป็นประสาทแหละมันเป็นเขานัดเบิ่ง พอหนึ่งมาของเจ้ามันเป็นเคสกรณีศึกษาที่เขาอยากอันนั้น ก็อยากเบิ่งว่าผลงานข้อยเป็นจั่งใดเฮ็ดผ่าไปแล้วมันยังอยู่บ่
น่าจะแม่น
แม่น
ตายบ่หรือยังอิหยังประมาณนี้นะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เคร่งครัดว่าให้เฮาไปดอกฮอดมื้อนัดก็ได้
แม่น
คือแมนแมนไปก็ได้ไม่ไปก็ได
ถ้าอยากไปก็ไปเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะ เออ้
แต่ว่า
แม่น
เพื่อความ แต่ว่าจริงๆถ้าจะให้แนะเนาะ อัน หมายถึงอนาคตคือไม่ไปวันที่28 บัดนี้เราสะดวกมื้อใด
แม่น พู้น ปีหนึ่ง2ปีเรามีเงินอยากไปเช็กคืนก็ได้บ่ได้เป็นปัญหา
อ่ะ ถ้าต้องไป อย่างน้อยก็ต้องไปตรวจคือเก่า
จ้ะ
อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรทำไมไหมอย่างเงี้ย
สมมุติว่าไม่พี่ถ้าสมมุติว่าถ้าร่างกายเราปกติอยู่แล้วเนี่ย ผู้หญิงเราเนี่ย2ปีก็ได้เกี่ยวกับมดลูกนะ
แมน
เพราะถ้าไปตอนนี้ก็ได้แต่ว่าเราต้องเตรียมเงินก็แค่นั้นมันจะเป็นไปซั้น
ก็จังว่าคุยกันแล้วก็บ่มีเงินแล้วก็คุยกัน
อืม
จักสิว่าจั่งใดแหล้ว
เพราะปกติเหมือนเราทำฟันเนี่ย
แม่น
แม่น
เขาก็
เราก็ต้องเช็กเนาะต้องเช็กคือต้องตรวจ
แมนประมาณ อีก3 เดือนมาตรวจอีกสิเขาติดตามผลงานแต่เราอ่ะดูแล้วไม่เป็นไรเราไม่ไปก็ได้
พอข้อยทำเท่าที่ข้อยถามหมอมื้อข้อยสิออกหมอก็เว้าว่า ถ้าสมมุติว่าเราบ่อยากมาก็ได้ถ้าร่างกายเราปกติกินข้าวได้ปกติก็ให้เช็กให้มาเช็กอยู่โรงหมอหลวงอยู่มุกก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้
ใกล้บ้านเราเพิ่นว่า แม่น
เออเพราะคันบ่สะดวกไปขอนแก่น
เพิ่นก็บอกน้องอยู่
ได้คือกัน
เพราะว่ากะเขาเบิ่งเจ้านี่มันพ้นขีดแล้วขนาดน้ำหนักขึ้นมา6กิโลตุ้ยบ่แฮงเลย
เออแต่พูดถึงแมน
นอกจาก
กินก็เก่งแฮงแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
พูดถึงก็โอเคมากแล้ว
แม่นเพราะว่าก็ตามใจเนาะคันถ้าว่ามีเงินอยากไปก็ไปคันบ่มีเงินก็เจ้าก็พิจารณาเอาแม่นเพราะข้อยว่าเจ้าบ่เป็นหยังเลยแหละเพราะว่ามันดีแล้ว
ก็บ่ไปเนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันคันมาบ่จนบ่จื้อเป็นคนละคนเลยอันเพิ่นอ้วนน่ะนะ
เพื่อจะไปบวช
แม่น
คันว่าพอมีเห็นนี่หูสาวพิมพ์เปลี่ยนไปบักหลายสาวพิมพ์เปลี่ยนไปบักหลายนี่เห็น
อืม อืม เออสิบ่ให้สาวพิมพ์หาผัวให้สาวพิมพ์บ่ไปเห็นสาวเห็นน้องอนันดาสิว่าเปิดใจน้องอนันดาตายบาดนี้เออเป็นผู้สาวขึ้นใหม่ยังว่าผู้สาว 18 บัดนี้
<laughs> พอมีเอ้ย แชตบอกว่าพอมีอยู่ไปหาพานอันนางพิมพ์ไปหาหมอเลยเด้อ
อืมอืม
โอ้ยเพิ่นว่าติดงานว่าตั้งแต่เมื่อคืนืนี่เออ
อ มเพิ่นไปร้องเพลงเพราะว่านำข้อยอยู่
มื้อนี้ก็มีงานอีกเพิ่นว่า
อืม
ชวนเพิ่นอยู่ไปไปเล่นมุกว่าเพิ่นบ่ว่าง
อืม มามื้อนั้นมาแวะพิจารณาอยู่พิจารณาไปอิหยังว่างานกรุงเทพเนาะ เพิ่นไปติดงานเพิ่นเราก็มาแวะหาก็บ่ได้เจอเพิ่นซ้ำ ก็จั่งว่าโอ้ว่าอัน FC ว่าไปหาสาวพิมพ์สาวไลน่ะโอ้อยู่ไกลกันอันนี้พี่น้องเอ้ยอยากไปอยู่มันไปบ่ได้ว่ะ
มันไกลถ้าไปมื้อเดียวมื้อผูกแขนเดี๋ยวสิหามื้อก่อน
แม่นไกลแรง แม่น แล้วก็คาคอจอลออยู่
เพราะว่าเกี่ยวข้าวก็ยังบ่แล้วอยู่เดี๋ยวนี้
ได้เว้าแล้วก็คาคอเนาะมันบ่เฮ็ดก็บ่ได้พี่น้องเด้คันสิเว้าแล้วคำเว้ามันเป็นการบะบนไว้แล้วเดะ
แม่น แม่น
เราเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดแล้วคะนิ่งอยู่แล้วบัดนี้
เฮ็ดหยังก็ต้อง
จังว่าคุยกับเอื้อยคันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วต้องเฮ็ดให้มันแล้ว
เอื้อยสลาโทรมาหลิ้นนำอยู่บ่ แชทแต่ในกลุ่ม
โดย คือสิติดงาน
แชทส่วนโตก็ได้ตั้งแต่โดนเติบแล้ว
อย่าเราเฮ็ดงาน เพราะว่า
เที่ยว
บ่เที่ยวมาแล้วเที่ยวก็บ่เกินอาทิตย์หนึงดอกเขาสิไปเฮิงปานนั้นเนาะเราก็มีงาน
เดือนแล้วเนาะ
3 อาทิตย์
เพิ่นไปเที่ยวฮะ
ประมาณกลับ ตอนคุยกลุ่มนะแชทกลุ่มนะ และน้องแชทไปต่างหากเพิ่นว่าประมาณ3 อาทิตย์จังสิกลับเพิ่นว่า
กะสิมาแล้วปานนี้
สิไปเมืองใหม่อีกสิไปปะอีหยังก็เพิ่นเอิ้นนะ
แคลิฟอร์เนียเพิ่นว่าบ่จักนำเพิ่นดอก แล้วก็อันมื้อคืนนี่พี่อันนั้นก็แชทมาอยู่ว่า อันพี่ใจดีที่เคยช่วยเงินมา2,000นั่นค่าโรงพยาบาลเนาะเพิ่นถามว่าเป็นไงน้องไลได้จ่ายไหมน้องกึมเพิ่นว่า
จ่าย
ก็คือสิจ่ายแล้วว่าเออถ้างั้นก็ไม่
รอบนี้ก็สิจ่ายอีก
เพิ่นว่าไม่เป็น
พอดีเลยเห็นเอื้อยเลยสิเอาเงินให้เอื้อยจ่าย
เออเพิ่นว่าถ้างั้นก็ดีแล้ว ถ้าเกิดเดือนไหนอันสะดุดติดขัดจริงๆเดี๋ยวพี่จะช่วยเพิ่นว่า นั่นแหละเพิ่นก็อยากอัปเดตเรื่องถามเรื่องข่าวเรื่องข่าวพี่มึงเนี่ยพี่เอ้ยพี่ใจดีเราเห็นมึงในผลงานแต่ละคนผู้ใหญ่ใจดีอันชุบชีวิตน้องพิมพ์ขึ้นมาใหม่เนาะ ชุบชีวิตน้องอนันดาขึ้นมาใหม่
เห็นหน้าน้องก็ดีใจ อ้วนแล้วเนาะแบบ คือจังได๋อะก็เจ้าเฮ็ดหยังก็อยากให้มันสำเร็จเนาะ
แม่นได้บุญกุศลนำกันหลายๆพระอาจารย์ก็ให้เพิ่นได้บุญกันหลายๆเนาะ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เคยช่วยเหลือน้องพิมพ์เนาะทุกบาททุกสตางค์ที่ช่วยมาผ่านเฮาก็ขอให้ทุกคนได้บุญกุศลนำกันหลายๆที่ได้เห็นมื้อนี้ก็เป็นผลงานบุญที่เฮาได้ช่วยไปเนาะ บุญใดผู้ลางคนบุญบ่ถึงกะ เฮ็ดเด้ คือมื้อนั้นน่ะข่อยอันมาแต่ขอนแก่นข่อยก็ไปส่งสการชาวนาง แล้วก็เจ้าเนาะโอ้ยอยากโทรหาสาวกึมว่ะ โทรหาเด้ก็เป็นห่วงอยู่ก็เห็นข่าวจากมากับซอยก็ซอยบ่ได้ว่าผู้นี้ก็ค่าคอจะรอจะรออยู่เนาะ ว่าเฮาก็อีต้นเพิ่นอยู่ว่าคันข่อยอยู่ข่อยก็สิได้พาเรามาหาหมออยู่ตอนนั้นหา มากวดเบิ่งฮู้บ่ฮู้
ก็สิได้ฮู้เนาะได้บ่ได้จังซี่หั้นนะ
แม่นเอื้อยสลาอยากฮู้ว่าเราเป็นหยังตอนน่ะตอนเราเว้าแต่เราบ่เสียเนาะพี่น้องก็บ่ถึงเท่าความไปหั้นนะก็อีต้นเราอยู่พี่น้องก็เฮ็ดได้ บุญเขาถือไปถือมาสำนั้นไผก็อยากรอดเบิดแหละแต่ว่าบุญมันขึ้นกับบุญได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย คือน้องพิมพ์เนี่ยไปกับเพิ่นบ่ให้มาเนาะ
แม่น
เขาก็บอกหมออยู่เฮาบ่มีเงินหมอก็ดึงไว้ค่ะว่า เพิ่นก็อยากเบิ่งเพิ่นก็อยากปาดอยากเฮ็ดเบิ่งมันสิได้บ่หรือบ่ได้เพราะมันเป็นเนื้องอกที่ใหญ่เนาะเป็น case study เพิ่นก็ว่าแม่น
บางคนก็เว้าว่าเฮานั่นบ่ได้ถามหมอบ่ได้บอกหมอเรื่องค่าใช้จ่าย
บอกเบิด
คือน้องก็ไปเนาะนอนเทื่อหมอเขามาหายามมื้อเช้าน้องก็ถามคู่มื้อมื้อนึงอะถามหลายๆรอบว่าเฮาน่ะบ่มีเงินค่ารักษาเท่าใดคุณหมอ
ที่แรกหมอว่า หมอว่าที่แรกว่าหมอสิขอสงเคราะห์ให้เฮาจังอยู่ต่อเนาะเท่าไรเนาะ
แม่น
หมอเป็นคนเว้าเองเฮาบ่ได้อันใด เฮาก็
หมอเพิ่น
ขอเพิ่นก็ยังบ่
สิเว้าซอยเพิ่นก็ว่า
ได้หรือบ่ได้แต่ต้องลองเพิ่นก็ว่าหมอก็จะให้ลองบัดนี้
ลองก็ลองก็ลอง
เฮาก็ว่าเฮาบ่มีเงินเนาะ
แม่น
จังใดก็บ่มีเฮาก็ได้เว้าจังใดก็
ข่อยว่าเออเฉพาะ อันเข้าห้องผ่าตัดอันคืนหนึ่ง ICU นะ50,000น่ะมันคนละเรื่องเลยมันค่าว่ากึ่งรัฐกึ่งเอกชนน่ะมันก็เลยแพง
แม่น
ຂ້ອຍພານ້ອງຂ້ອຍໄປຜ່າຕັດລຳໄສ້ ອັນໄສ້ຕັນນັ້ນມີແຕ່ 25,000 ໜຶ່ງ 4-5 ຄືນພຸ້ນແນ່
ຢູ່ຄົນລະບ່ອນ ຄົນລະ ໂຮງບານ
ແຕ່ ມັນຊິເປັນອັນຂອງຫຼວງໂດຍ ຫຼວງອີ່ຫຼີອັນນີ້ ບໍ່ມີເອກະຊົນປົນເລີຍຫັ້ນນະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ກໍເລີຍແບບວ່າ ໂອ້ ອັນນັ້ນກໍແບບ ກັບມາຂ້ອຍກໍພານ້ອງຂ້ອຍໄປອີກ ໄປຜ່າ ຈັ່ງໄດ້ໄຄແດ່ ໄຄເລີຍ ເຊົາເລີຍ.
ດີເນາະ ເຊົາ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ກໍພາຄົນໄທບ້ານມາ ເຂົາອັນກວດຢູ່ບ້ານເຮົາກໍເບິດ 4 ເດືອນແຫຼະ ລາວກໍຄືເກົ່າລາວວ່າ ລາວກໍຢາກບືນມາພີ້ແຫຼະ ຄົນເຮົາມັນຢາກເຊົາ ເຮັດໄດ້ຊະເນາະ.
ໄດ້ນອນໂຮງບານບໍ່ບັດ
ນອນ ໃຫ້ລາວນອນແອດມິດ ທີແລກເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ແອດ ເພາະວ່າຄົນຫຼາຍເນາະ ກໍເລີຍບອກວ່າ ຂໍແອດມິດຊະ ຄັນໄປມາກໍຍາກ.
ເນາະ ຄ່າລົດ ອີ່ຕົນ ຄ່າລາງອີກກໍໄກອີກ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນຄົນປ່ວຍ ປ້າ ນ້ອງອະນັນດານີ້ຖືວ່າອັດສະຈັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຕຸ້ຍເລີຍບາດນີ້ ຊິບໍ່ໄດ້ຜົວປະຄາບາດນີ້ ແມ່ຈີນ່າຣີວິວເບິ່ງດູ.
ກຳລັງຊິວ່າຢູ່ ຝາກໄວ້ເດີ FC ທາງລາວນະ ເວລາເຈັບປ່ວຍມານັ້ນມັນຍາກ. ອັນບາດນີ້ນັ້ນ ໃຫ້ເຮັດປະກັນໄວ້.
ແມ່ນ ຊື້ປະກັນງ່າຍກວ່າ.
ມັນແມ່ນ ຄັນເຮັດປະກັນແລ້ວມັນກໍງ່າຍເບິດ. ເພາະວ່າໂອນຄວາມຮັບຜິດຊອບໄປຢູ່ທີ່ປະກັນ.
ຈ້ະ.
ເທົ່າໃດເຂົາກໍຈ່າຍເບິດເນາະ.
ເທົ່າໃດກໍ ບາດນີ້ຖ້າບໍ່ມີນີ້ຍາກ.
ແຕ່ປະກັນກໍຫາເງິນເຮັດປະກັນກໍຍັງຍາກຢູ່ນະ ດຽວນີ້ນະ.
ยาก แต่ว่ามันก็เป็นเงินฝาก ก็ดีกว่าทิ้งไปแล้วก็ทิ้ง ทิ้ง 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 แต่ถ้ามีประกันนะ ประกันยังเก็บไว้หมดได้เงินนะ
ຂ້ອຍລືມແລ້ວເດ້ ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າເຈົ້າມາແລ້ວຊັ້ນດອກ ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈົ້າມາຫາໝໍເລີຍນະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຖາມ.
ປະໃຫ້ສອງເຖົ້າກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ເຮືອນຢູ່ບ້ານກໍໄດ້.
ແຕ່ວ່າມື້ອື່ນກໍຊິແບບວ່າ ອັນ ກໍຊິໄດ້ໄວເນາະ ເຈົ້າເຂົ້າຄິວເຊົ້າແລ້ວເຈົ້າກໍກວດແລ້ວ ແລ້ວເຈົ້າກໍມາ.
ກໍຊິແລ້ວປະມານ 9 ແລ້ວ ປະມານທ່ຽງ.
ເຈົ້າ ນີ້ ເຈົ້າໄປນອນໂຮງແຮມອັນທາງຫຼັງຫັ້ນ ບໍ່ ຂ້ອຍໄປພາເຈົ້າໄປຖາມມາຫຼັງ.
ບໍ່ ນ້ອງວ່າຊິນອນຢູ່ນີ້ ແລ້ວມື້ອື່ນເຊົ້າແລ້ວກໍຂີ່ລົດໄປ.
ເອີ ໄດ້ຄືກັນ.
ເພາະວ່າຢູ່ພຸ້ນມັນຊິຫາລົດຍາກອີກຫັ້ນນະ.
ຍ່າງໄປໂຮງໝໍເລີຍ ໄປໂຮງໝໍໃນໂຮງແຮມແສງໄທນະ ເອີ ທາງຫຼັງໂຮງບານໂລດ ແຕ່ອອກມາເຈົ້າກໍໄປໂລດ.
ນອນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້
ນອນນີ້ລະ
ໄອ້ອະໄລນີ້ ຈັນດີກໍໄດ້.
ຈັນດີກໍໄດ້ ແຕ່ເທີຕ້ອງຕື່ນແຕ່ເຊົ້ານະ ຕີ 5 ພຸ້ນແຫຼ້ວ.
ເອີ ມັນອັນ
ຕື່ນແລ້ວກໍຍ່າງມາຂີ່ລໍ້ໄປ.
ແມ່ນ.
ຕຸ້ຍແຮງ.
ເອົາໄປຫ້ອງພັດລົມເລີຍ.
ຕຸ້ຍພີດີງາມ ໄຜອາກາດມັນໜາວ.
ไม่
ບໍ່ແມ່ນ
ไม่ มันเย็นแล้ว
ຕອນອາກາດໜາວ ຂ້ອຍວ່າ ຕອນໜາວໆຊິ ກູຄືບໍ່ໄປຢູ່ຂອນແກ່ນນີ້ເນາະ ໄປຢູ່ຂອນແກ່ນຮ້ອນຈົນຊິຕາຍ ເປັນຟົດເຕັມເບິດ.
ບັດມານອນຢູ່ນີ້
ເອີ
ໜາວ ຊິດອກນະ.
ໜາວ ຄິດຮອດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃກ້ໆ
ໄປເຫັນຄລິບໄປນັ່ງ ໄປເລື່ອນເບິ່ງຄລິບເຈົ້າຂອງນັ່ງຢູ່ໂຮງໝໍກໍຍັງນ້ຳຕາຢາກອອກ ຄືທຸກກູຍາກແທ້ເນາະວ່າ.
ຄືຮອດເອື້ອຍເດ້.
ຄລິບອັນເກົ່າກໍຍັງນັ່ງໄຫ້.
ຊີວິດເນາະ ເພິ່ນຊິມາສ່ຳນີ້.
ແມ່ນ ແບບ
ບັນຍາກາດຍ່າງຂ້າມສະພານ
ມາຮອດມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ຜ່ານອີ່ຫຍັງມາແບບ
ກິນເຂົ້າແບບ ກິນເຂົ້າລາດ
ກິນເນາະ
ເອີ ລາດ
ອົດ ມື້ໃດບໍ່ພໍມີມາທິດໜຶ່ງ ນາງສອງຄົນກໍກິນຜູ້ລະ 10 ບາດເດ້ ແລ້ວກໍອົດ ບໍ່ມີເງິນ.
ເຂົ້າໜຽວຄົນລະ 5 ບາດກັນ
ຄິດຮອດ ຄິດຮອດພີ່ຈີນ່າ ເຈົ້າຊິຕາຍ ພີ່ຈີນ່າເອີຍ ຢາກມາກໍມາ ບໍ່ໄດ້ພີ່ຈີນ່າ.
ເພິ່ນພາກັນງຽບກິບຢູ່.
ບໍ່ໄດ້ຂາຍຂອງພໍດີ 2 ເດືອນນີ້ເນາະ ພີ່ຈີນ່າ.
ເຈົ້າລະຊິຢ່າເລີຍ ຂາຍຂອງກໍເມື່ອຍແຮງ ແບບລ່ອຍແຮງ ແບບພໍກັບມາຄືແບບວ່າກັບມາສູ່ສະພາບເກົ່າ ກໍຖືວ່າດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແນວໃດກະຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນ ແລ້ວກະຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນທີ່ໃຫ້ຊີວິດໃໝ່ນ້ອງອະນັນດາເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງອະນັນດາຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ. ເອົາ
ນ້ອງອະນັນດາກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນ ກໍຈັກຊິວ່າຄຳໃດເນາະ ກໍອວຍພອນໃຫ້ທຸກຄົນສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ເຮັງໆ ລວຍໆ ຄຸນພະຄຸນເຈົ້າຄຸ້ມຄອງ.
ໂດຍ ກະຝາກຕິດຕາມເນາະ ດຽວຊິ
ໂດຍ
ໄປຜູກແຂນເພິ່ນ ຫຼືວ່າຄະແນນວ່າມື້ເພິ່ນໄປບວດ ຢາກຖ່າຍຄລິບໃຫ້ FC ເບິ່ງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກໃຫ້ຄລິບ FC ເບິ່ງ FC ກໍຊິໄດ້ແບບ ໂອ້ຍ ໃຫ້ໄດ້ບຸນນຳກັນເນາະ ບຸນກຸສົນທີ່ນ້ອງອະນັນດາເຮັດໄປ ກໍຂໍໃຫ້ໄປຄ້ຳໄປຊູຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍເຮົາກໍຢາກເຫັນນຳກັນ ແຕ່ວ່າເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິມື້ ຄືບໍ່ໃຫ້ໄປມື້ອັນນັ້ນເລີຍ.
ຜູກແຂນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິໃຫ້ແມ່ໄປ ເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງ ໄປຖາມຢູ່ວັດ ໝ່ອງວ່າຊິຢູ່ຫັ້ນນະ ວ່າ ກໍຄືຢາກມາຝາກລູກຝາກອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ຫັ້ນນະ. ກະຈັ່ງຫາມື້ໄປ.
ໂດຍ ເພາະວ່າ FC ເພິ່ນກໍຢາກເຫັນ ກໍຢາກໃຫ້ FC ເບິ່ງຢູ່ ວ່າໄດ້ບວດໄດ້ຫຍັງເດີເນາະ. FC ກໍຊິໄດ້ປຶ້ມໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍແມ່ ຂອບຄຸນໄປທາງຄຸນແມ່ຊົນທິຊາເນາະ ຂອບຄຸນພະອາຈານ ຂອບຄຸນພີ່ຊາລາ ຂອບຄຸນພີ່ຫຼໍ່ ຂອບຄຸນເບິດສຸຄົນນັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍຊື່ ກໍເປັນຜູ້ມີບຸນຄຸນກັບເຮົາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງເຮົາຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນແລ້ວ ຫຼືບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບແລ້ວ ກໍເຮົານຶກລະນຶກເຖິງເພິ່ນທຸກຄົນເນາະ ແມ່ນ ວ່າເປັນບຸນເປັນຄຸນ ເປັນຜູ້ມີພະຄຸນສຳລັບເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຕື້ນຕັນໃຈແທນທີ່ສາວກຶ້ມກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນແທນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນນັ້ນແຫຼະ ຖືວ່າເປັນການສ້າງບຸນສ້າງກຸສົນ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ແມ່ນ ສ້າງບຸນໃຫຍ່ໄດ໋ ອັນໃຫ້ຊີວິດໃໝ່. ບໍ່ຊັ້ນຄັນນ້ອງອະນັນດາບໍ່ໄດ້ໄປມື້ນັ້ນ ໝໍຍັງບອກວ່າກັບເມືອຫາເດືອນດຽວໄດ໋.
ຕາຍ.
ແມ່ນ.
ຄືຊິບໍ່ຍັງແລ້ວ
ໄປເຜົາແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າມັນກົດທັບໄປເດ້ພີ່ຈີນະ ຕັບໄຕໄສ້ພຸງ ມັນເນົ່າ ມັນດຳໄປແລ້ວລະວ່າ ໝໍວ່າ.
ຕອນເຂົາໄປຜ່າຕັດຮອບສອງນະ ເພິ່ນບອກແລ້ວວ່າລຳໄສ້ນ້ອງມັນເນົ່າ.
ເນື້ອງອກມັນທັບເດ້.
ເຂົາກໍຕັດອອກບໍ່ບັດນີ້?
ຕັດ ສ້ອມແຊມໃໝ່ເບິດ.
ເອີ ໂອ້ ມັນເປັນເນື້ອງອກ
ຜ່າຕັດລຳໄສ້ ແລ້ວກໍສ້ອມແຊມທໍ່ປັດສະວະ.
ເພິ່ນກໍບອກວ່າ
ຜ່າຮອບສຸດທ້າຍ
ຜ່າຕັດ.
ເຮີ້ຍ ເປີດເບິ່ງດູທ້ອງໂຕຫາ ເປີດແຕ່ເທິງ ບໍ່ເປີດແຕ່ລຸ່ມ ໃຫ້ເຫັນແຕ່ຂາເອິກຂຶ້ນໄປນະ ເບິ່ງໃຫ້ FC ເບິ່ງແຜພຸ້ນພີ່ນ້ອງເດີ ຮອຍແຕກ
ຮອຍເສັ້ນເລືອດໄດ໋ນີ້.
ເບິ່ງຮອຍຜ່າຕົງກາງເນາະ ຮອຍຜ່າເນາະ. ເອີ ເບິ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ດີຄັກແລ້ວບາດນີ້ ແຕ່ກີ້ມັນຍັງບໍ່ຢາກດີປານໃດ. ໂອ້ຍ ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີ
ຍ່າງຫັນລະ
ຄລິບນີ້ຂໍໃຫ້ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ FC ທຸກຄົນ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກຄົນ ແລ້ວກໍພີ່ຈີນ່ານຳ ຄອຍໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ປຶກສາຫາລື.
ອະໄລນະ ນາງງາມມິດຕະພາບ ທິດາ ເຂົາຮຽກທິດາສອງຝັ່ງໂຂງ.
ເອີ ຂໍໃຫ້ແມ່ຈີນ່າເຮັງໆ ລວຍໆ ປັງໆ
ເຊື່ອມໄທມາລາວ ເຊື່ອມລາວໄປໄທເດີ.
FC ຜູ້ໃດຢາກມາອຸດໜູນຊ່ອຍແມ່ຈີນ່າກໍເຊີນໄດ້ເດີ ທີ່ ບຂສ ຂົນສົ່ງ.
ຝາກສິນຄ້າ.
ແມ່
ແມ່ນ ໃຜຢາກມາຫຼິ້ນມາຫາ ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍມາເດີຈ້າ.
ແບບມື້ນີ້ແບບມາແບບບໍ່ໄດ້ນັດກັນເດ້.
ແມ່ນ.
ສ່ວນມາກ FC ໄທດູແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ນີ້ແຫຼະເຂົາວ່າເປັນ
ຝາກປະຊາສຳພັນນະຄະ ສຳລັບໃຄທີ່ อยากไปเที่ยวลาว ปากเซ เซโน โอเค อะไร สะหวันนะเขต พระธาตุโพน
ปรึกษาแม่จีน่าพาไปได้เนาะ
มา บขส. มุกนะคะ
โดย
โทรมาก็ได้ เบอร์โทรอยู่พุ้น
บ่ต้องเสียค่านายนอกนายหน้า แล้วสิพาไปเพิ่นว่า
ไม่ต้องมีนายหน้าเด้อ
ไม่ต้องไกด์ ไปฟรีค่ะ แม่จีน่า
จะเป็นไกด์ให้
จ้า
เบอร์โทรตามนั้นเด้อค่ะ แอดไลน์มาเลย
จ้า
สอบถามได้ พูดคุยได้เด้อจ้ะ
แม่น
อยากไปเที่ยวไปเลาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าไฮ
แม่น
หน้าไฮ อันช่วงว่างเนาะ
โดย
ประเทศลาวกำลังงามช่วงนี้นะกำลังหน้าบุญหน้าศีลหน้าเที่ยวจ้ะผู้ใดเบิ่งคลิปกะมามุก
แม่น โดย
ติดต่อมาก่อนก็ได้ค่ะ นัดมื้อนัดเว็นกันแล้วเฮาก็ข้ามนะคะจากหาน้องกึมนะคะ
โดย โดย โอเค
เฮาก็สิซุ่มแซวแมวพงเลาะ
โดย
เลาะไปหาน้องนำเด้อ
โดย ไปไป
ถ้าอยากไปหาน้องพิมพ์กะไปได้ เดี๋ยวสิพาไปเด้อจ้ะ
แม่น โอเคเนาะ คลิปนี้สาวกึมกับแม่จีน่ากับน้องไลน้องพิมพ์ก็สิได้ขอลาพ่อพี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดี